สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนแบบฝึกหัดนะคะ หน่วยบุคคลในโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำสั่งกันก่อนเลยนะคะ คำสั่งจงกากบาทข้อที่ถูกต้องที่สุด จงกากบาทข้อที่ถูกต้องที่สุด เรามาเริ่มข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 ใครมีหน้าที่ดูแลบริหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ ใครมีหน้าที่ดูแลบริหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ ภาพที่ 1 มาเซอร์ ภาพที่ 2 คุณพ่อ และภาพที่ 3 คุณแม่ ตอบมาเซอร์นะคะ เด็กๆกากบาทให้เต็มช่องได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ใครมีหน้าที่สอนหนังสือและให้ความรู้เด็ก ใครมีหน้าที่สอนหนังสือและให้ความรู้เด็ก ภาพแรกนะคะเป็นพ่อครัว ภาพที่ 2 คุณหมอ ภาพที่ 3 คุณครู ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูนะคะ มีหน้าที่สอนหนังสือแล้วก็ให้ความรู้เด็กๆนะคะ เราไปต่อกันข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กไม่สบายในโรงเรียนควรไปพบใคร เมื่อเด็กไม่สบายในโรงเรียนควรไปพบใคร ภาพแรกช่างตัดผม ภาพที่ 2 คุณครู และภาพที่ 3 แม่ครัว เมื่อเด็กๆอยู่ในโรงเรียนนะคะ แล้วเด็กๆเกิดไม่สบายขึ้นมา เด็กๆก็ต้องรีบไปบอกคุณครูก่อนเลยนะคะ คุณครูจะได้พาไปหาพยาบาลประจำโรงเรียนนะคะ กากบาทได้เลยค่ะ มาต่อข้อ 4 นะคะ เด็กมีหน้าที่อย่างไร เมื่ออยู่ในโรงเรียน เด็กมีหน้าที่อย่างไร เมื่ออยู่ในโรงเรียน ภาพที่ 1 นะคะ เรียนหนังสือ ภาพที่ 2 ร้องเพลง ภาพที่ 3 เต้นบัลเล่ต์ หน้าที่ของเด็กๆเมื่ออยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็คือ เรียนหนังสือนั่นเองค่ะ กากบาทเลย ต่อกันข้อที่ 5 นะคะ ใครทำอาหารให้เด็กรับประทานในโรงเรียน ใครทำอาหารให้เด็กรับประทานในโรงเรียน ข้อแรกเลย เป็นพ่อค้านะคะ ภาพที่ 2 เป็นแม่ครัว และภาพที่ 3 เป็นชาวนานะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ แม่ครัวนะคะ เป็นคนที่ทำอาหารกลางวันให้เด็กๆรับประทานเมื่อเด็กๆอยู่โรงเรียนนะคะ ต่อกันที่ข้อ 6 เลยนะคะ ใครมีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ใครมีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ข้อ 1 คุณครู ข้อ 2 นักดับเพลิง ข้อ 3 แม่บ้าน เด็กๆตอบข้อไหนดีนะ ข้อรูปที่ 3 นั่นเองนะคะ แม่บ้านนะคะ มีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนนะคะ ข้อ 7 ใคร มีหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน ใครมีหน้าที่ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน ข้อ 1 รปภ. ข้อ 2 ทหาร ข้อ 3 บุรุษไปรษณีย์ รปภ.นะคะ มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย นะคะ ในโรงเรียนนะคะ กากบาทได้เลย เราไปข้อ 8 กันเลย ข้อที่ 8 นะคะ ภาพใดคือรถที่รับส่งเด็กมาโรงเรียน ภาพใดคือรถที่รับส่งเด็กมาโรงเรียน รูปที่ 1 นะคะ รถดับเพลิง รูปที่ 2 รถพยาบาล รูปที่ 3 รถโรงเรียน ภาพไหนคะ รถโรงเรียนนะคะ จะมารับแล้วก็จะมาส่งเด็กไปกับโรงเรียนนะคะสำหรับ เด็กที่ผู้ปกครองไม่สะดวกมาส่งเองนะคะ ข้อ 9 เด็กปฏิบัติตน ที่ดีต่อคุณครูอย่างไร เด็กควรปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณครูอย่างไร ภาพแรกเลย เกเรชกต่อยกัน ภาพที่ 2 นำพานไหว้ครู มาไหว้คุณครูนะคะ ภาพที่ 3 เล่นลูกบอลกันในห้องเรียน ภาพไหนนะที่เป็นเด็กดีต่อคุณครู ภาพที่ 2 ค่ะ ถูกต้อง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 ข้อใดคือการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมต่อบุคคลในโรงเรียน ข้อใดคือการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสม ต่อบุคคลในโรงเรียน ภาพแรกนะคะ เกเรเพื่อนในห้องเรียนนะคะ ภาพที่ 2เมื่อเห็นคุณครูถือของมาเด็กๆก็หลบทางให้คุณครูนะคะ ภาพที่ 3 เด็กๆตั้งใจเรียนในห้องเรียนนะคะ ภาพไหนเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ภาพที่1นะคะ ก็คือเกเรเพื่อนในโรงเรียนนะคะ ไม่ดีเลยนะคะเด็กๆ เราอยู่ด้วยกันก็ต้องรักกันนะคะ เสร็จครบทั้ง10ข้อแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อที่วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ คำสั่งจงเขียนเติมจำนวนเลขให้สัมพันธ์กับรูปภาพ จงเขียนเติมจำนวนเลขให้สัมพันธ์กับรูปภาพ เราก็มานับรูปภาพกันก่อนนะคะ ภาพแรกเลยเป็นภาพ มาเซอร์นะคะเรามานับพร้อมกันว่ามีมาเซอร์กี่คนนะคะ 1 2 3 4มี4คนแล้วก็เขียนเลข4นะคะ เขียนลงไปในช่องด้านหลังได้เลยค่ะ ต่อไปภาพที่2นะคะ เป็นภาพคุณครู เดี๋ยวเรามานับว่ามีคุณครูกี่คนนะ 1 2มี2คนก็เขียนเลข2เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่3เป็นภาพของแม่บ้านทำความสะอาดนะคะ เรามานับดูว่ามีกี่คน 1 2 3มี3คนก็ใส่เลข3แบบนี้นะคะ ต่อไป รูปที่4เป็นรูปของพี่รปภ.นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามานับว่ามีทั้งหมดกี่คน 1 2 3 4 5มี5คนเด็กๆก็เขียนเลข5นะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะ เป็น รูปเด็กผู้หญิงนะคะ มีทั้งหมดกี่คนนับเลย 1มีเลข ก็เขียนเลข1นะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม มาที่วิชาคณิตศาสตร์อีกหนึ่งหน้านะคะ เด็กๆ คำสั่งนะคะ จงคัดและอ่าน จงคัดและอ่าน วันนี้เราจะ มี2ตัวเลขนะคะ เลขแรกเลยก็คือเลขอะไรนะ เลข 3 นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเลข 4 นะคะ ให้เด็กๆเขียนเลข 3 กับเลข 4 นะคะ ตามแบบตัวอย่างที่คุณครูให้ได้เลยนะคะ วิธีเขียนนะคะ คุณครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างละ 1 ตัวนะคะ จิ้มนะคะ แล้วก็โค้งขึ้นข้างบน ลงมา แล้วก็อยาก แบบนี้นะคะ ต่อไปเลข 4 นะคะ เราจะจิ้มจากข้างล่างนะคะ ลากขึ้นไปหาบรรทัดข้างบนสุดเลย เสร็จแล้ว กางปีกออกมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ถอยหลัง จะได้คล้ายๆเหมือนปีกเรือใบเลยนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนกันดูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่อีกข้อหนึ่งข้างล่างนะคะ อ่านคำสั่งพร้อมคุณครูนะคะ คำสั่งจงกากบาทตัวเลขที่มากกว่า จงกากบาทตัวเลขที่มากกว่า เวลาทำนะคะ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 ข้อนะคะ เด็กๆดูแนวเป็นแถวนะคะ มีเลข 1 เลข 5 เลข 4 เลข 3 เด็กๆคิดว่าเด็กเลขอะไรหน้าที่มีค่ามากที่สุดเลย ก็คือเลข 5 นั่นเองนะคะ เด็กๆก็กากบาทเลข 5 ต่อไปแถวที่ 2 นะคะ มีเลข 5 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 2 นะคะ คำตอบก็คือเลข 5 เหมือนกันค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีเลข 1 เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 4 เลขอะไรเยอะที่สุดนะ เลข 4 ถูกต้องนะคะ ก็กากบาทเลย ข้อสุดท้าย มีเลข 1 เลข 0 เลข 2 เลข 3 เด็กๆคิดว่าเลขอะไรเยอะที่สุดนะ ก็คือเลข 3 นั่นเองนะคะ กากบาทได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ภาษาไทยนะคะ อ่านคำสั่งนะคะ จงกากบาททับภาพที่สัมพันธ์กัน จงกากบาททับภาพที่สัมพันธ์กัน อันนี้ก็จะเด็กๆก็ต้องฟังที่คุณครูอ่านนะคะ ข้างหน้าจะเป็นตัวหนังสือตามรอยจุดปะนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยนะคะ แล้วก็ ให้เด็กๆกากบาทรูปภาพนะคะ ให้ตรงกับคำที่อยู่ข้างหน้าที่คุณครูอ่านเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ อ่านว่า มาเซอร์ มาเซอร์ ภาพที่1เป็นรูปเด็ก ภาพที่2มาเซอร์ ภาพที่3คุณครู เอ๊ะ ภาพไหนที่ตรงกับที่คุณครูอ่านเมื่อกี้นะ ภาพที่2นะคะ เด็กๆก็กากบาทได้เลย ข้อต่อไปนะคะ คุณครู คุณครู ภาพแรกเป็นแม่บ้าน ภาพที่2เป็นนางพยาบาล ภาพที่3เป็นคุณครู ภาพไหนที่ตรงกับที่คุณครูอ่านเมื่อกี้คะ ภาพที่3ถูกต้องค่ะ กากบาทได้เลย ต่อไปนะคะ แม่ครัว แม่ครัว อันแรกนะคะจะเป็นแม่ครัวทำขนมนะคะ ภาพที่2เป็นแม่บ้าน ภาพที่3เป็นช่างตัดผมนะคะ ภาพไหนเอ่ย ภาพแรกเลยถูกต้องค่ะ กากบาท ต่อไปพนักงานขับรถ พนักงานขับรถ เรามาดูรูปภาพกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นรูปตำรวจ ภาพที่2เป็น คนขับรถโรงเรียนนะคะ ภาพที่3เป็นแม่บ้าน ภาพไหนที่ตรงกับพนักงานขับรถคะ ภาพที่2ถูกต้องค่ะ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ พนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานรักษาความปลอดภัย เรามาดูรูปภาพนะคะ ภาพแรกจะเป็น จิตรกรน้อยนะคะ นักวาดภาพ ภาพที่2เป็นแม่ครัว ภาพที่3เป็นพี่รปภ.นะคะ หรือพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ ภาพไหนตรงกับที่คุณครูอ่านนะคะ ภาพสุดท้ายถูกต้องค่ะ เก่งมาก กากบาทให้เต็มช่องเลยนะคะ วิชาภาษาไทยอีกหนึ่งหน้านะคะ อ่านคำสั่งนะคะ คำสั่งจงคัดและอ่าน จงคัดและอ่าน จะมีพยัญชนะไทย3ตัวเลยนะคะ ตัวที่1เลยก็คือบอใบไม้นะคะ ปอปลา สอบฤษีนะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะ บอใบไม้นะคะ ม้วนหัวกลมก่อน ลากลง ถอยหลัง แล้วก็ลากขึ้น ถึงเส้นนะคะ ต่อไปปอปลานะคะ ง่ายๆเลย คล้ายๆบอใบไม้เลย ม้วนหัวกลม ลากลง ถอยหลัง ลากขึ้น แต่ว่าหางยาวขึ้นไปข้างบนนะคะ ต่อไปสอฤาษีนะคะ ม้วนหัวกลม ลากลง ถอยหลัง ลากขึ้นถึงแค่เส้นนะคะ แล้วก็มีไส้ด้วยม้วนวงกลม แล้วก็ลากมา เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งข้อของวิชาภาษาไทยนะคะ ฟังคำสั่งนะคะ จงโยงพยัญชนะที่ตรงภาพ จงโยงพยัญชนะที่ตรงกับภาพ ตรงกลางนะคะจะเป็นพยัญชนะ ส่วนข้างบนกับข้างล่างจะเป็นรูปภาพนะคะ เรามาดูตัวที่หนึ่งเลยนะคะ บอใบไม้ เวลาโยงนะคะ เราต้องจิ้มตรงจุดสีดำๆ บอใบไม้อยู่ตรงไหนนะเด็กๆลองหาดูสิคะ อยู่ข้างล่าง เด็กๆก็โยงมาหาวงกลมของบอใบไม้ได้เลย ต่อไปตัวที่สองนะคะ อ่านว่า ปอปลา ปอปลา ข้อไหนเอ่ย อยู่ข้างบน ลากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สอฤาษี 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 อยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างล่างนั่นเองค่ะ โยงเส้นมาเลยนะคะ และข้อสุดท้าย พอสำเภา พอสำเภา เด็กๆก็โยงเส้นไปจับคู่กับรูปภาพได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยไม่ยากเลยใช่ไหม
Da da da.